โยขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมนะครับเพจ กิจ channel ไทยนะครับผม นี่ผมเล่น Minecraft 0.15 เวอร์ชัน 0.15.0 นะครับผมบิว2ด้วย ไปโหลดมา แล้วผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมครับว่า เซิร์ฟที่ผมเล่นเป็นประจำอันเนี้ย ของคุณเกมซอมบี้ซอมบี้ครับผม มันเล่นไม่ได้ทำไมอ่ะโดนแบนเปล่าก็ไม่รู้หรอกครับ หรือไม่เครดิตก็หมด ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงโดน ถ้าเกิดวันนี้ผมจะเล่นไหมครับเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดในคืนหนึ่ง ในชีวิตเล่นให้ดูแบบสดๆตอนนี้ ไม่มีการปรับแต่งอันนี้ผมก็เล่นมาแล้วแต่ผมลบคลิปเก่าไปไง มันก็เลย เนี่ยแค่นั้น เกิดอะไรขึ้นอ้าวฮิวโอชิต มีแค่นั้นกินเถอะ เงียบ เพิ่มพลังได้ดีมากสักที่ไหนล่ะ เขาจะขอสักอันหนึ่ง จึบจึบ มา เรียกก็ต้องใช้แสงสว่างตอนเริ่มแรกก็จะลงไปเรื่อยๆนี่ผมจะเล่นมา 0.15 ก่อนเลยละกันถ้าไม่ดีก็จะใช้มอนแสงเพิ่ม เราต้องหาเหล็กให้ได้ในวันนี้ จะเช้ายังวะ น่าจะไปดูก่อนว่าเช้ายัง โอ้แสงไม่มีหาไม่เจอโอ้ย ขึ้น ถ้าใครไม่ชอบหรือยังไงก็สามารถเอาถามผมได้ทุกอย่าง แล้ววันนี้ผมก็จะแจก ID Line ด้วยเพราะว่า ถ้ามีใครจะคุยกับผมหรือยังไงต้องการอะไรก็สามารถคุยกับผมได้ทาง ID Line ได้เลยผมจะแจกเขาไว้เดี๋ยวผมตั้งชื่อคลิปมาด้วย ID Line นี่แหละ ID Line ตัดต้นไม้ก่อน วันนี้ผมก็สกินลูฟี่ไม่ใช่นารูโตะแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดัดตัดแต่งอะไรใหม่หมด เป็นสกินของตัวเองซะเลย <laughs> คืนแรกก็ตัดต้นไม้ หาอะไรกินเยอะแยะ ลืมไปนี่ไม่ใช่ต้นโอ๊ก แล้วก็ช่างเถอะไปหาอะไรกินก่อน ซอมบี้ creeper แมวนะ แต่จะเอามาก็ได้ไม่ว่าโอ้ได้แล้วต้นโอ๊กใช่เปล่า ไม่รู้ใช้มือตัด เราก็มีต้นโอ๊กในตัว ที่ผมให้ ID ไลน์พูดชัดหน่อยเล่นเราก็พันตลอดเลย ก็คือว่าที่ผมให้ เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนคุยด้วย ผมก็มีแค่ไม่กี่คนนะโอ้ย skeleton เพื่อน love ใครเพื่อนเจ้าไปแล้ว และฉันไม่เตรียมพร้อม เตรียมถือดาบ24 ชั่วโมง <laughs> กระดูกจำเป็นคนคาบค่ามาก ตามมากี่แน่จริง สเกลก็คงไม่โง่มาหรอก ไปดีกว่า ต่างคนต่างอยู่ นะ พี่งัว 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 อีกเนี่ยนิ้งหนู เหงื่อแตกก็โดนโทรศัพท์จริง นะเรากดชิปถามพระสงฆ์อะไร ยาสเพนยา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 ตายแล้ว ทำชุดก่อนหนังด้วย แค่รองเท้าแล้วนะ แค่ชิ้นเดียวเองไม่คุ้มเลยอุตส่าห์ฟาด เดี๋ยวจะลงจริงไหมเนี่ย โอ้โห ช้ายิ่งกว่าเต่าอีก พี่งัว ช้าจัง ช้าจังเลยพี่ โห วิ่งนี่เร็วเร็ว พี่หาย ผมวิ่งไม่ได้ ผมตามพี่ไม่ทัน ขนมปัง น่าจะแบบหมู่บ้าน NPC มาเนี่ย แต่ว่าคืนแรกก็ต้องอย่างนี้แหละ จนๆ ได้มา4อันแล้ว เหงื่อแตก เปิดพัดลมเลยนะเนี่ย ยังร้อนได้ คราฟมาก็ไม่ใช้ โง่จริงๆ <coughs> ต้นไม้จอยลำจม แล้วเราขุดอะไรวะ ลืมไปไม่ใช่ต้นโอ๊ก ทำแบบปกติไม่ได้ อะไร เข้าไม่ได้ อ๋อ คุณวี คุณวีครับ ผมก็พูดเลยครับ เครดิตของคุณซอมบี้เขาหมดเปล่าเกมซอมบี้ หรือว่ายังไง ผมขอคุยกับคุณวีเลย คุณวีเทพบุตร ใช่ปะ เทพบุตรซาตาน ผมว่าผมคุยกับคุณวีสนุกแล้วแหละ เจอกันในเกมออนไลน์ เซิร์ฟของคุณซอมบี้นี่แหละครับผม ผมเจอเขาปุ๊บทักทายปั๊บ ผมอ่านชื่อเขาเป็น The Voice ที่จริงเขาชื่อว่า The V คุง นะฮะ เผาต่อ เจ็บ The V คุง มีข้อความใหม่มีอะไรเหรอ ผมเจอคนร้ายมันคือ The นี่ไงผมเจอเนี่ยคนนี้ผมพูดถึงคนนี้แหละ คนเนี้ยที่ทำลายเซิร์ฟ ผมรู้แล้วว่าเขาทำลายเซิร์ฟแต่มีอีกคนหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเรื่องต่างจาก Survival Map เนี่ย ไก่น้อยเลือดอ้ายก็จะหมดอยู่แล้วก็ต้องมาตายโอ้เย่ ถ้าใครจะได้ Minecraft 0.15 ก็สามารถบอกผมได้ทางไลน์นะครับผม รับทุก24 ชั่วโมงหรือเปล่า คงไม่ถึงอ่ะชาร์จแบตก็ไม่นับด้วยอ่ะนอนอยู่บ้านก็ไม่นับ นอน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 แล้วก็นอนแล้วกินแล้วก็ไม่สน ส่วนใหญ่ผมจะเข้าไปเล่นเกมออนไลน์เพราะเจอกับคุณวีเนี่ยผมชอบมากนะคุณวีเนี่ย คุยแล้วสนุกเลย อายุ15นะครับผมอายุแค่12เอง ถ้าทางเขาเป็นพี่ผม นะเขาแก่แล้วนะครับผมอายุมากกว่าผมนิดๆ3 ปีเอง แต่ผมคุยเขาสนุกดีเขาแค่นั้น เลยเรียกว่าวีคงไปเลยในเกมออนไลน์ถ้าชีวิตจริงเรียกว่าพี่ ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย แล้วก็ผมจะมาคุยเรื่องนี้ดีกว่า ผมคิดว่าจะมาทำโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์แบบว่า ทำเป็นแบบโอ้โหหนัง HD Minecraft ประมาณนั้นนะครับแบบว่า Survivor อะ เดี๋ยวผมต้องสร้างแบบนั้นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวอะไรให้เรียบเสร็จสับถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยโปรเจกต์สามารถ โอ้ยเล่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  เอาใหม่ดีกว่าถ้าใครอยากสนอยากเป็นผู้ช่วยสร้าง แบบนั้นหรือว่าต้องการอะไรยังไงก็สามารถบอกผมได้ ทางไลน์นะครับผมต้องการคนแค่10 คนเท่านั้น10 คนก็เยอะนะ ใครวะ เช่นกันครับ เขาคงปิด อ๋อ เขาคงปิดเซิร์ฟ เออจริงด้วยคงปิดเซิร์ฟไว้ก่อน แต่ก็ชอบดีนะสัน วีคงแล้วเถอะ เดี๋ยวค่อยตอบกับคุณวีว่าอ่านคลิปเสร็จอ้าวไก่ขอโทษไก่ ขอโทษขอโทษขอโทษทำไมอยาก หายเอาโอ้แหลกที ช่างเถอะครับผม แค่นี้ผมก็ได้ของมาเป็นจำนวนแล้ว ปิดได้ดินคงถ้าไม่ได้สาระอะไรก็ เนาะ ผมอย่าลืมครับถ้าใครอยากช่วยผมสร้างแบบนั้น นะผม ก็สามารถบอกผมทางไลน์ได้ผมจะเขียน ID ไลน์ผมให้นะผม อยากให้คุณวีเข้ามาด้วยดีกว่า คนที่11อ่ะคุณวีอ่ะ ถ้าเขาตกลงนะครับผมคุณวี ทุกคนบอกถึงคุณวีคุณวีคุณวี ก็คือว่าเขาสร้างของเก่งอะสร้างบ้านสร้างนู่นนะผมเลยให้เขาเข้ามา ถ้าใครดูคลิปสร้างโลกของผมหนึ่ง อีฟิลอีฟิล ดาวอีเวล โอ้ยทำไมเนี่ยแสงเดี๋ยวไปปรับแสงแป๊บ ทำสดๆตอนนี้แหละ นี่แหละ ปัญหาเปลืองแบตนี่แหละ มันยังไม่ช่วยอะไรเลยเอ้ยช่วยวะช่วยช่วยช่วย ให้เห็นนิดเดียว แล้วปิดแสงต่อ เดี๋ยวแบตหมดเร็วนี่แหละ โอ้ยแลกแลก เวล 0.15 คงเป็นรุ่นแบบพัฒนาไม่สมบูรณ์ ละมั้ง ครับอุ้ยเตียง โอ้โห งานนี้ save เลย แต่ save ผิด save ถูกก็ไม่ต้องสน ขอให้ไม่ตายก็พอ ผมคิดว่าถ้าผม ถ้า 0.14 ยังคุ้มกว่าตอนนี้แหละ ผมว่าทำโปรเจกต์นี้ตอนนี้ผมไปนรกกับ หาเพื่อนได้ประมาณนั้นนะครับเงียบ ปิดคลิปก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวมัน ถ้าผมถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยโทรศัพท์ มันจำกัดแค่ 15 นาทีไง ถ้าเกินก็อย่าหวังเลย ปิดคลิปและสกินนี่อย่าลืมนะครับ ถ้าใครผมจะให้ผมช่วยอะไรยังไงยังไง สามารถบอกได้ตลอด ถ้าใคร โอ้ย อยาก ให้ จะช่วยผมสร้างเซิร์ฟ HD หรือว่าอยากเป็นผู้ช่วยร่วมอยู่ใน หนัง HD Minecraft ที่ผมจะทำโปรเจกต์อยู่ก็คือ สามารถเอา ID Line ชื่อคลิปไป ได้นะครับ แค่ 10 คนพอ และคุณวีบุคคลที่ 11 ถ้าเขาต้องการนะ ตายชีไก่จิกเขาให้ตาย ตายเองไปเถอะ <laughs> ปิดคลิปเลย